สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนคุ้กกี้โจรสลัดจาก Cookie Run กันนะครับ อันดับแรกเลยวาดหน้าเป็น ครึ่งวงกลมนะครับ เป็นตัว U นะครับ นี่คือหน้าของโจรสลัดนะครับ ต่อมาเรา ขีดเส้นปุ๊บ นี่คือ เส้นของหมวกนะครับ เส้นของหมวกมีหยักขึ้น มีขีดขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ โค้งปั๊บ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  อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีกากบาทด้วย กากบาทตรงนี้เราก็จะ วาดให้ทับกันไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเรา ค่อยมา จัดการอีกที แล้วก็เส้นของหมวกนะครับ สีเหลืองๆ ก็ไม่ต้องไป คิดว่าจะให้เหมือนมากนะครับ วาดไปเลยนะครับ มีจุดขาวๆด้วย เป็น ประมาณเครื่องประดับติดที่หมวกนะครับ เราก็ไม่ต้อง ซีเรียสว่าจะเหมือนหรือเปล่า แล้วก็ ตาปิดตาข้างหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยม ขีดเส้น แล้วก็ตาเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็คิ้วเหมือนกำลังโกรธอยู่ หน้ายาวไปนิดนะครับ เดี๋ยวแก้ให้หน้าสั้นลง แล้วก็ หนวดนะครับ เสร็จแล้วก็ปาก ปากกว้างๆเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นเสื้อ เสื้อตรงนี้จะเป็น เป็นเหมือนปกเสื้อนะครับ แล้วก็ตัว ตัวของคุ้กกี้รันจะ วาดไม่ยากนะครับ เป็นเหลี่ยมๆ แล้วแขนข้างนี้ก็จะเป็น ตะขอนะครับ วิธีวาดตะขอนะครับ วาดตะของ่ายๆก็คือเราจะวาดเป็นวงกลมก่อน แล้วเราก็ค่อยๆวาดอีกเส้นหนึ่งให้ขนานกันแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตะขอแบบง่ายๆแล้ว ต่อมาแขนอีกข้างหนึ่ง แขนเสื้อมีลายด้วย แล้วก็ผมโจรสลัดนะครับ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ วาดให้เป็นกางเกงก่อน แล้วก็วาดขาข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งเป็นไม้นะครับ โจรสลัดส่วนใหญ่ขาจะขาดข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าผจญภัยอยู่บนทะเล ทีนี้พอขาขาดก็จะหาอะไรมาต่อนะครับ อันนี้ครบชุดเลยทั้งขาขาดทั้งแขนขาด เราก็จะได้ภาพร่างดินสอของคุ้กกี้โจรสลัดแล้วนะครับ ต่อมาเราจะลงหมึกกัน ลงหมึกในส่วนของหน้าก่อนเลย โค้งๆนะครับ แล้วก็ลูกกระตา คิ้ว หนวด แล้วก็ปาก ปิดตาด้วยเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เส้นที่เชือกที่คาดตานะครับ เสร็จแล้วก็วาดหมวกนะครับ เป็นเส้นตรงๆมาเลย ถ้าไม่ตรงก็ไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็นปีกหมวกนะครับ คราวนี้เราจะวาดเป็นส่วนจุดขาวๆบนหมวกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาลากเส้นสีเหลืองที่เป็นลายของหมวกตามที่เราได้วาดเป็นดินสอเอาไว้นะครับ ลากไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลว่าจะทับรอยเดิมหรือเปล่า เพราะว่าถ้ากลัว กลัวจะไม่ทับรอยเดิม มือเราจะสั่นนะครับ แล้วก็จะทำให้รูปที่เราวาดดูไม่มั่นใจนะครับ ปกเสื้อ แขนเสื้อ แขนเสื้อ อันนี้แขนข้างที่เป็นตะขอนะครับ ลายของแขนเสื้อ วาดลายตะขอด้วยนะครับ ลายของแขนเสื้อ แขนอีกข้างหนึ่ง ขาข้างที่เป็น ขาไม้ ขาอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ลวดลายบนเสื้อของโจรสลัดนะครับ ถ้าใครวาดไม่ทันก็ ย้อนวิดีโอกลับไปดูอีกรอบได้นะครับ ตรงไหนที่วาดค้างอยู่เราก็กดสต็อปเอาไว้แล้วก็ มาดูอีกรอบได้ เนี่ยครับ คุกกี้โจรสลัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ คลิปนี้ ลองหัดวาดตามดูนะครับ ขอให้วาดเก่งๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ